สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่จะมา reaction เจ้าสาวของผมเป็นเเฝดห้าเนาะโอเคซึ่งนี่ก็เป็นใน อี พี ที่สองหรือตอนที่สองนั่นเองนะครับผมโอเคครับ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็ เหมือนจะเป็นการเกริ่นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อฟูทาโร่เนาะที่ต้องไปเป็นติวเตอร์ สอนให้กับแฝดห้าใช่ไหมแฝดสาวทั้งห้าอย่างเงี้ยเนาะเออ นั่นแหละมันจะมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเหมือนตอนที่แล้วก็ทำให้แบบ สอนเป็นไงเขาเรียกว่าการสอนไม่ราบรื่นอ่ะเหมือนแบบทางฝั่งผู้หญิงไม่ค่อยให้ความร่วมมือใช่ไหมเออ นั่นแหละแล้วก็โดนวางยา <laughs> ส่งกลับบ้านอีก นั่นแหละแล้วก็เหมือนคนหัวแดงเนาะจะบอกว่า เออฉันจะไม่สนใจที่นายสอนหรอกนะแต่ถ้าเกิดนายพยายามที่จะสอนก็สอนสอนไปเรื่อยๆเรื่องของนายอะไรประมาณนั้นใช่ไหมที่อยากจะสื่อเนาะอืม โอเคก็ประมาณนั้น โอเคแล้วก็ขอโทษทีนะที่ยังจำชื่อของตัวละครไม่ค่อยได้เนาะเดี๋ยวก็จะพยายาม จำเอาเรื่อยๆเนาะนั่นแหละ โอเค โอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
家庭教師はいらないって言わなかったっけ？
テストを受けてもらう。
อ๋อ
合格ラインを超えたやつには金輪際近づかないと約束しよう。
อ๋อ โอเค
わかりました。受けましょう。はあ？いつき、あんた本気？
อืมหล่อนใช้ความร่วมมือพอสมควรนะ
合格ラインは？
ろくじゅう、
หกสิบ
いやごじゅってんあればそれでいい。
โอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยเหรอ
別に受ける義理はないんだけど、あんまり私たちを侮らないでよね。
อ่ะฮะ
採点終わったぞ。ひゃくてんだ。
ฮะ
全員合わせてな。
รวมกันทุกคนค่อยได้หนึ่งร้อย
逃げろ。
เอ้า เอาวิ่งหนีเฉยเลย
ごにん揃って赤点候補かよ。くそ、家庭教師と。
มันค่อนข้างที่จะ หนักนะผมมองอยู่นะ ขนาดติวเตอร์มืออาชีพเขายังหนักเลย
見たこともない外国の車だ。ひゃくまんくらいはするだろう。
อ่ะฮะ โห โหแม่งนั่งรถหรูมา
えっ、あっ、お前らまた逃げる。お前ら一体俺を何だと。
私たちの力不足は認めましょう。ですが自分の問題は自分で解決します。
อ่ะฮะ
そうか。じゃあテストの復習は当然したよな。問いち、厳島の戦いで毛利元就が破った武将を答えよ。
อ๋อประวัติศาสตร์นี้เหรอ
無言。極度の勉強嫌い。
โอ้โห
そして俺のことも嫌いっぽい。
เว้นระยะห่าง
一人ずつ信頼関係を築くしか。
อืมต้องใช้แผนซื้อใจเลยนะ
さっきの問題正解してる。
อ๋อ
だったらな。
อ๋อ
ミク。
มิคุโอเคจำชื่อคนนี้ได้ละชื่อมิคุ
よう、ミク。今昼ご飯か？なんだその飲み物。
抹茶ソーダ。
อ๋อฮะ
抹茶？
โซดามัทฉะ
ええー、逆に味が。
เออจริงเป็นรสชาติที่แบบ สงสัยเหมือนกันนะ
今朝の問題なんだが。
上
あ？
杉さ
เออ
四つ葉！
ん、これ見てください。英語の宿題全部間違えてました。高校生活勉強だけってどうな
อ่ะฮะ
の？もっと青春エンジョイしようよ。恋とか。
来い。ともかけ離れた愚かな。
อ๋อฮะ
したいやつはすればいい。だがそいつの人生のピークは学生時代となる。
โอเค การเรียนคือที่สุดสำหรับเฮียแกว่ะ
ミクはどう？好きな男子とかできた？
ฮะ ทำไมอยู่ถึงเขิน
い、いないよ。あの表情。ミクは恋してます。
โห อยู่ก็มีความรักเฉยนะ
ん？なんだ？
อะไร
肉から。
จากมิคุ
屋上に来て風太郎に伝えたいことがある。
อ๋อฮะ
どうしてもこの気持ちが抑えられないの。
ขอ ขอ stop ขอ stop เป็น อยู่ก็มีคนรักเฉยขึ้นมาแล้วพี่น้องก็ดูออก เอ๊ะแล้วมันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่คุยกับฟูทาโร่ฟูทาโร่เสร็จเอ๊ะ ไม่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 ผมยังคิดว่าไม่ใช่พระเอก อืม มันมันแปลกเนาะคือ ทั้งที่บอกว่าเมื่อกี้เหมือนปฏิเสธจากตอนที่แล้วที่ผ่านมา แล้วอยู่จะแบบมีความรู้สึกชอบพระเอกก็คง คงไม่ใช่มันมันมันแปลกๆนี่คิดความคิดส่วนส่วนตัวนะณตรงนี้นะเออ <coughs> คือ มันทำแม่งทำแม่ง อาการที่พี่น้องบอกว่ามันมีความรู้สึกว่าเรียกไงมีอาการความรัก หลังจากคุยกับฟูทาโร่เสร็จ อืมไม่น่าใช่ <laughs> อะไรอะตอนนี้ไม่งงแล้วตอนนี้คิดว่ามิคุกำลัง มีความรักอาจจะมีความรักอย่างที่พี่น้องเมื่อกี้บอกจริงแต่ คิดอยู่นะว่ามันใช่ฟูทาโร่หรือเปล่านะแต่แบบเอ๊ะ ที่เขาเขาก็เพิ่งยังไง เหมือนตอนเช้าอะไรหรือวันก่อนๆอะไรเงี้ยก็เหมือนจะหลบหน้าฟูทาโร่ตลอดไม่ค่อยเข้าหาเท่าไหร่ ผมคงไม่ใช่เอ๊ะหรือ งง งงกับความคิดตัวเอง เออไปดูแล้วกันเดี๋ยวมันก็ไม่เฉลยนะผมว่า
ってラブレター？ミクが俺を？まだ会ってみっかめですけど。
ใช่ใช่ใช่มันมันเร็วเกิน
何にやついてるんですか？気持ち悪いですよ。
にやついてねえし。程度の低いいたずらに乗っかっちまったぜ。本当に来られても困るんだ。
手紙見てくれたんだ。
หึ
食堂で言えたらよかったんだけど、
อ๋อฮะ
誰にも聞かれたくなかったから。末春方。
ฮะ
末春方？
คืออะไร
よし、言えた。すっきり。
ちょ、ちょっと待った。何のこと？ひねった告白とかじゃないよな。
うるさいなあ。問題の答えだけど。
今朝のこのタイミング。
อะไรเนี่ย อุ้ยโทรศัพท์รุ่นรุ่นสับปะรด
ああ、すすまん。武田美志。
ทาเคดะ
見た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 。
ไม่สายตามันน่ากลัวแปลกๆวะเนี่ย
だ、誰にも言わないで。戦国武将好きなの。
อ๋อ ยุคสมัยของบ้านเขาใช่ไหม
きっかけは四つ葉から借りたゲーム。
อ๋อ
野心あふれる武将たちに惹かれてたくさん本も読んだ。
อ๋อ
でもクラスのみんなが好きな人はイケメン俳優やモデルばかり。
<laughs>
私はヒゲのおじさん。
นี่คือสเปคสินะ
変じゃない。
โอ้โห
自分が好きになったものを信じろよ。
โอ้โห
そういえば前回の日本史俺満点だったな。
โอ้โห
そうなの？
俺の授業を受ければミクの知らない武将の話もしてやれるぜ。
อันนี้คือวิธีซื้อใจที่แบบบอกว่าอยากจะให้เขามาเรียนด้วยใช่ไหม
じゃあ問題ね。信長が秀吉を猿って呼んでたのは有名な話だけど、この逸話は間違いなの。本当はなんてあだ名だった？
อ๋อ
確か日本史の先生が言ってたような。ハゲネズミ。
正解。
อ๋อ
謙信が女だったって説もあって。
うんうん、それな。
แม่งถามกันไปถามกันมาเฉยเลย
勉強から逃げているこいつと日本史をつなぐ唯一の接点。
อ๋อ
このチャンス生かしてみせる。なんか話足りないな。そうだ、次の家庭教師の内容は日本史を中心にしよう。
อ๋อ
ミク、受けてくれるか？
そこまで言うならいいよ。
โอ้โห
待って。
ん？
これ、友好の印。飲んでみて。
อ๋อมัทฉะ โซดานี่ใช่ไหม
鼻水なんて入ってないよ。
<laughs>
なんちゃって。
鼻水って言った？どういうこと？
อะไร เข้าไม่ถึงแล้ว
もしかしてこの逸話知らないの？そっか。
ฮะตำนานน้ำมูกอะไรนะ
頭いいって言ってたけど、こんなもんなんだ。やっぱ教わることなさそう。バイバイ。
これ全部貸したぜ。
อ๋อ
こんなもんだと許さねえ。意地でも俺。
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วที่เมื่อกี้เขาสื่อกันแล้ว คือตำนานน้ำมูกอะไรสักอย่างที่เขาคุยกันเมื่อกี้ที่แบบใส่เข้าไปนะคือ คง ผมนึกเขาถามเป็นคำหยอกเล่นอะไรประมาณนี้ เฉยๆไม่ได้คิดว่ามันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เข้าใจไหมมันอาจจะเป็นมุกของคนที่รู้เรื่องประวัติศาสตร์เองเข้าใจไหม แล้วมีครูก็แบบ ทำหน้าแบบอ๋อมึงก็ไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ยเรื่องแค่นี้ แม่จะมาสอนกูกูไม่เรียนกับมึงหรอก <laughs> อันนี้คงจะเป็นอารมณ์มิกุมาให้ผมเดานะเมื่อกี้ มิกุอาจจะคิดอย่างนั้นอยู่ในใจแล้วตอนที่พระเอกตอบไม่ได้เรื่องนั้น คือพระเอกมันก็แบบเออเขาเรียกว่ามันเรียนเก่งก็เรียนเก่งแต่คงไม่ได้รู้ละเอียดทุกทุกอย่างบนโลกไว้เนี่ยเข้าใจไหมเออมันก็รู้เท่าที่มันเรียนเท่าที่มันสนใจเท่าที่ออกสอบเนี่ยเข้าใจไหม ให้ผมเดานะอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า มันได้คะแนนสอบเต็มเนี่ยเขาเรียกว่าไงคนที่มีความรู้รอบด้านอ่ะบางทีก็สอบได้คะแนนไม่เต็มนะเว้ยเข้าใจไหม คือแบบ อืมสอบก็คือคะแนนสอบก็คือต้องอ่านต้องมีความรู้ในด้านที่สอบอะไม่ใช่ความรู้รอบตัวทั่วไปเงี้ยเออ บางอย่างเขาไม่ได้สอนในเนื้อหาที่เรียนเงี้ยฟูทาโร่ก็อาจจะ ไม่รู้นะณจุดนี้ผมว่างั้นนะอืม ใช่ไหมเหมือนเรียนประวัติศาสตร์แล้วมันมีบางหัวข้อที่เขาต้องข้ามไปเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับการเรียนอย่างเงี้ยมันมันจะมีส่วนอย่างนั้น แต่ผมคิดว่าส่วนนั้นมิคุอาจจะไปศึกษามานะเพราะว่าเหมือนที่มิคุบอกเมื่อกี้มันจะเล่นเกมแล้วมันชอบแม่ทัพในเกมอะไรประมาณนี้เลยศึกษาประวัติเกี่ยวกับแม่ทัพเนี่ยเป็นโอตาคุแม่ทัพ <laughs> ประมาณนั้นแหละ เออส่วนฟูทาโร่ก็น่าจะรู้บ้างไม่รู้บ้างธรรมดาเนาะเออ แต่คนเรียนเก่งไม่จำเป็นที่ต้องรู้ทุกอย่าง โอเคโอเคแล้วเมื่อกี้เหมือนพระเอกจะมายืมหนังสือที่ห้องสมุดปะใช่ไหม เพื่อที่น่าจะน่าจะเขาเรียกไงยืมหนังสือประวัติศาสตร์นะให้เดานะเพื่อที่จะ เอาไปซื้อใจมิคุ <laughs> เอออ่านแล้วแบบยังไงเรียกว่าเข้าใจด้วยกันเนี่ยมันจะได้แบบซื้อใจกันได้เนี่ย อาจจะอาจจะอาจจะเป็นอย่างนั้นเออ
ミク、
<laughs>
お前が来るのを待っていたぞ。
何か用、風太郎。
俺と勝負だ。
อ๋อ
今度こそ全て答えてやる。
อ๋อ
やだよ。
唯一の特技で負けるのが怖いか。
อื้อหือ
武田信玄の風林火山。その風の意味することとは、早きこと風のごと。
เอ้า
あいつ
เอ้าหนีเฉย
もう逃がさねえ。
อู้
わお、上杉さん。
よ、よつ。
ไม่ ไม่ใช่ยูสุบะ
ミクが通らなかったか。
มิคุใช่ไหม
あっちに走っていきました。
แต่เสียงมันเหมือนยูสุบะมากเลยนะโอ้โหเนี่ยยูสุบะตัวจริงอะ
わお、上杉さん。
<laughs>
あの、
お前のドッペルゲンガーがあそこに。
あ、本当だ。私
อ๋อเนมิคุเข้าใจละ
お前死ぬぞ。
<laughs>
あれ、あの四つ葉少し髪長い。
ใช่ใช่ใช่
リボン取っちゃったし。
อ๋อ
つけて。
หน้ามันคล้ายกันนะพวกนี้เนาะ
逆だろ。
สังเกตได้จากสีผมแล้วแต่แบบนั่นแหละก็ลืมๆบ้างอ่ะ
この前は騙して悪かった。俺はこのふつかかんで図書室にある戦国関連の本全てに目を通した。
อ๋อ
それでさ。はあ。
会話できる自信がある。
โอ้
武将しりとり、龍造寺隆信。
福島正則、静ヶ岳の七本槍の一番槍として名高い武将だ。
อ๋อฮะ
片倉小十郎。
上杉景勝。
ยืน ยืนงงใน ดงประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
し、し、
นี่เดี๋ยวเหมือนตรงนี้พวกมันวิ่งมาแล้วอะเมื่อกี้
真田、幸村、もうダメ。なんでそんなに必死
<laughs>
なの。
โอ้โหวิ่งกันยันค่ำอะ
張り合えるなんてやるじゃん。
私、クラスで一番。
จะบอกว่าพระเอกไม่วิ่งช้าเอง
え？まったく、あいつの羞恥心はどうなってんだ。うん。
<laughs> โอ้โห
あ、あ、すまん。これ好きなんだろ。もちろん鼻水は入ってない。
เอาวะเล่นมุกคืนเฉยเลย
大谷吉継の鼻水の入った茶を飲んだエピソードから取ったんだろ。
อ๋อ
この逸話にたどり着くまでに何冊読んだことか。
โอ้
たまたま居合わせた四つ葉がスマホで調べてくる。
โอ้โยสุบะช่วยเหรอ
私が武将好きって四つ葉に話したの？
言ってないが、姉妹にも秘密にする必要があるのか。
อ๋อฮะ
姉妹だから言えないんだよ。
ทำไม
私が一番落ちこぼれだ。
ฮะ
あいつらの中じゃお前は優秀だ。この前のテストだって一番上だったろ。
อ๋อคะแนนไม่คุเลยนะที่สามสิบสองนะตัวแบก
私程度にできること、他のよにんもできるに決まってる。
อ๋อฮะ
五つ子だもん。
ミクの言うことが正しいとすれば。
だから私なんか諦めて。
俺の仕事はごにんの家庭教師だ。お前たちにはごにん揃って笑顔で卒業してもらう。
โอ้
でも無理だよ。私たちごにん合わせてひゃくてんなんだよ。
<laughs>
ミクの言葉を聞いて自信がついたぜ。
五つ子だから、ミクにできることは他のよにんにもできる。
อ๋อ
言い換えれば、他のよにんにできることはミクにもできる。
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจหลักการนี้ละ
この前のテスト結果だ。
正解した問題が一問もかぶってない。
อือฮึ
確かにまだ平均にじゅってんの問題児。一人ができることは全員できる。
อืม
いちかもにのも四つ葉も五木も、そしてミク、お前も
โอ้โห
全員がひゃくてんの潜在能力を持っていると
โอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจหลักการนี้
俺は信じている。
何それ。へりくつ。
แล้วกูแปลกกันเนี่ย
五つ子を過信しすぎ。
残りよにんもお前くらい前向きだと。
<laughs>
でも残りよにんじゃなくてさんにんですよ。
โอ้
ね、ミク。
来てくれたの。
ฮะ
風太郎のせいで考えちゃった。私にもできるんじゃないかって。
อ่าฮะ
だから責任取ってよね。
ทำไมคำพูดมันแปลกๆจังไงวะ
任せろ。
ミクの好きな人って上杉さんじゃ。
โอ้
ないない。
あ？
ไม่รู้ไม่แน่ไม่แน่ โอเคโอเคก็จบไปนะสำหรับคลิปนี้อะเนาะ อ่ะโอเคก็ได้เห็น ทางด้านของมิคุแบบเต็มเต็มเนาะตอนนี้เนาะ โอเคซึ่งตอนนี้ผมจำชื่อตัวละครได้สามตัวแล้วคือฝั่งผู้หญิงนะคือ โยซึบะ อิจิกา มิคุใช่ไหมส่วนอีกสองคนผมยังจำไม่ได้เดี๋ยวก็น่าจะจำได้แหละอืมถ้าดูเรื่อยๆนะ โอเคซึ่งตอนนี้ก็นั่นแหละได้เห็นทางด้านของมิคุไปแบบ ถ้าเป็นบทก็น่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของเนื้อเรื่องในคลิปเนี่ยเออ โอเคสุดมาก มิคุเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงนะ ชอบเรียนประวัติศาสตร์อย่างนี้เนาะ เรียกว่าชอบเรียนได้ไหมเรียกว่าสนใจดีกว่าเนาะสนใจทางด้านประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเพราะว่าเออมันจะเคยเล่นเกม เกมมาสักเกมที่มันเป็นใช้แม่ทัพในการต่อสู้กันประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็เลยสนใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยค้นหาประวัติเกี่ยวกับแม่ทัพมาเลยเป็นโอตาคุ โบราณปกเอ้ยโบราณอะไรเขาเรียกว่าโอตาคุแม่ทัพ ญี่ปุ่น <laughs> อะไรประมาณนี้เออ โอเคซึ่งมันก็จะเป็นชอบความชอบของมิคุคือแบบชอบศึกษาเรื่องราว เกี่ยวกับแคว้นนู้นแคว้นนี้ในสมัยก่อนนี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมอืม นั่นแหละแล้วก็เหมือนกับพระเอกจะไปคุยอะไรด้วยเนาะแรกๆเนาะที่โรงอาหารเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับประมาณ เชิงประวัติศาสตร์อะไรนิดนิดหน่อยๆใช่ไหม อืม อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าไง พระเอกถามคำถามไปตอนเช้าใช่ไหมที่แบบถามคำถามไปตอนเช้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไม่เชิงถามคำถามเรียกว่าเปรียบเทียบดีวะ จะเชิงเปรียบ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  เป็นไรไม่รู้ปากน่าเชิงเปรียบเทียบเนาะเออ นั่นแหละแล้วก็เหมือนพี่ครูก็คาใจที่ไอ้ฟูทาโร่มันถาม มันก็เลยต้องอยากตอบเข้าใจป่ะแบบมันเป็น เซียนด้านเนี้ยก็ต้องอยากตอบใช่ไหมเออก็เลยแบบ เรียกกันนัดกันไปเจอที่บนดาดฟ้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาตอบคำถามนี้ เพื่อที่จะมาตอบคำถามนี้โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย เออก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อยๆนะอืม นั่นแหละเราก็ได้เห็นอะไรกันบ้างคุยกันไปคุยกันมาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะเหมือนจะคุยถูกคอระดับหนึ่งสำหรับมิคุเนาะ แล้วก็ก่อนที่มิคุเขาจะกลับบ้านแล้วก็อะไรเขาเรียกว่า มิคุซื้อน้ำมัทฉะโซดาใช่ไหมให้ แล้วก็เหมือนจะเล่นมุกว่าไม่มีน้ำมูกอันนี้หรอกเพราะเหมือนพระเอกจะไม่เก็ตอ่ะ เข้าใจป่ะมันเป็นมุกเกี่ยวกับเชิงประวัติศาสตร์เนี้ยเออ นั่นแหละพอไม่เก็ตปุ๊บมิคุบอกว่าอ๋อ ทำได้แค่นี้เองเหรอ แล้วยังมีหน้าจะมาสอนฉันงั้นเหรอ ไม่เรียนด้วยหรอก <laughs> ไม่ได้พูดมิกุไม่ได้พูดนะแต่ผมพูดแทน อาจจะคิดอย่างนี้ไงมิกุเออ นั่นแหละหลังจากนั้นก็นะเขาเรียกว่า ฟูทาโร่มันก็แบบ มีความคับแค้นในใจที่โดนที่โดนว่าอย่างนั้นแล้วก็น่าจะรู้สึกผิดด้วยแหละที่แบบเขาเรียกไง จะหลอกใช้ประโยชน์จากจุดเนี้ยเลยไปศึกษาจริงๆเพื่อที่จะได้มาคุยด้วยกันอะไรเงี้ยเออ เลยไปศึกษามาเลยสองวันด้วยกันเช่าหนังสือเออยืมหนังสือมา กองประมาณนี้ประมาณสิบกว่าเล่มน่าจะได้อยู่แหละเออ สุดจริงนะในความพยายามเรียนของพระเอกอืม เรียนหลังจากนั้นก็มาคุยกันเนาะแล้วก็วิ่งไล่กันทั้งทั้งวันเอออยู่ในโรงเรียน วิ่งไล่ตอบคำถามกันไปกันมาฮะจนในที่สุดก็ เออเหมือนไม่คุยยอมแล้วอ่ะกูวิ่งไม่ไหวแล้วมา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 นั่งตอบคำถามดีๆอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนจะคุยกันไปคุยกันมาเนาะ พระเอกก็บอกทฤษฎีของมันในหัวว่า ถ้าสิ่ง ที่คนอื่นๆทำได้เธอก็ทำได้แน่นอนเพราะว่าพวกเธอเป็นแฝดกันอะไรประมาณนี้เนาะมันก็เอาคิด มันก็มีทฤษฎีนี้ขึ้นมาในหัวอะไรเงี้ยเออ ดูดูสี่คะแนนสอบที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้เหมือน แบบว่าแต่ละคนจะเขาเรียกไงตอบไม่ซ้ำกันเลยนะเงี้ยแสดงว่าแต่ละคนมีความคิดที่ แตกต่างกันเป็นห้าส่วน <laughs> อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนอ่ะแม่งมาแลกเปลี่ยนความความคิดเห็นกันอ่ะผมว่า ก็น่าจะเรียนเก่งเลยใช่ไหมล่ะ อืมคิดอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้นนะเออ คืออย่างเช่นเออสมมติว่าเนาะ มีพี่น้องห้าคนอ่ะแบบ มีความคิดคนละแบบที่มันถูกต้องคนละแบบเข้าใจป่ะ แล้วแบบถ้าเรามาพูดคุยกันในเรื่องการเรียนในความคิดนั้นอ่ะ ถ้ามาแชร์ประสบการณ์อ่ะไม่ต้องมีติวเตอร์ก็ได้อะเอาเอาจริงป่ะเออ น่าจะเรียนได้สอบผ่านแน่นอนถึงไม่ร้อยคะแนนก็ต้องสอบผ่านถึงแม้ไม่ได้ร้อยคะแนนใช่ไหมก็ ผ่านผมว่ายังไงก็ผ่านเออคิดอย่างนั้นจริงๆนะอืม นั่นแหละแล้วก็เหมือนตอนจบคลิปรู้สึกว่ามิคุจะยอมมาเรียนด้วยเนาะเป็นคนที่สองต่อจากโยซึบะ <laughs> โยซึบะอย่างที่บอกไปไม่มีความพยายามในการ ที่อยากจะเรียนมากอะแต่ถึงแม้มันจะ นั่นแหละเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องก็ช่างเถอะแต่มันมีความพยายามที่จะอยากจะเรียนนะเออ อ่าโอเคตอนนี้ก็สองคนแล้วเนาะที่ยอมเรียนกับพระเอกจริงๆเนาะ ส่วนอีกสามคนก็ รอลุ้นแล้วกันว่าจะ ยอมมาเรียนตอนไหนอะไรยังไงนะอืม โอเคถ้าเกิดพวกสามคนนั้นไม่ยอมมาเรียนอ่ะแล้วเป็นไงเขาเรียกว่าเอ่อตัวของฟูทาโร่เนาะก็น่าจะ ติวให้สามคนนั้นไม่ได้ใช่ปะถ้าเกิดติวไม่ได้ก็สามคนนั้นก็น่าจะไม่ผ่านเนี่ยถ้าสามคนนั้นไม่ผ่านเนี่ย ฟูทาโร่ก็อาจจะไม่ได้เงินเดือนก็ได้ <laughs> สำคัญที่เงินเดือนนั่นแหละตรงนี้อืม โอเคก็มีประมาณประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย